แล้วก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ อยู่กับเจ้า KUBOTA SR-J3 PRO นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่รีบเลยนะฮะ คันนี้น่าจะคันสุดท้ายของปีแล้วนะครับ หายากจริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ตัวโปรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เพิ่งล้างนะครับ แท็กก็จะ สวยนะครับ แท็กสวย พวกโซ่ก็สวยนะครับข้อสวยมากนะครับยังไม่ทะลุนะครับตัวนี้ สนใจนะครับทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0957326364 นะครับ ใช้ดีนะฮะรุ่นนี้ โซ่ยังใหม่ๆอยู่นะครับ โซ่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ โซ่ใหญ่สวยมากนะครับ น่าจะคันสุดท้ายของปีนะครับสำหรับเจ้า KUBOTA SR-J3 PRO นะครับ Pro นะครับ สกีใหม่นะฮะ สียังเหลืองๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบตใหม่นะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงให้นะครับเท่าไหร่ ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับ น่าจะไม่เกิน 2,000 กว่าชั่วโมงครับสำหรับรถรุ่นนี้ส่วนมากจะมีแต่ 2,000 กว่านี่แหละครับน่าจะไม่หนีกัน ลืมดูนะครับ คมกริบเลยนะครับนี่ ทำแบบนี้นี่เฉือน ไม่ต้องห่วงนะครับ ขาดสะบั้นนะฮะ <laughs> นี่ ทำแบบนี้มันจะคมนะครับ คมมากนะครับแบบนี้นี่ถือว่าเจ้าของเก่านี่ รักษารถได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวนวดนะครับ ตัวนวดก็ถือว่ายังสวยนะครับยังไม่ทะลุนะครับ โอ้ หาอยู่รีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เพจระบบให้ดูกันเลยนะฮะ ข้อแบตหลุด <laughs> โอ้ย ข้อแบตหลุดนะครับเอาไหม ปล่อยไก่นะครับ โอ้ชั่วโมงขึ้นแล้วนะครับ 1,563 ชั่วโมงนะครับ นี่ นิ้วตั้งตรงนะครับนิ้วสวยมากนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮนะฮะ ใช้ง่ายนะฮะ โอ้ สวยงามนะครับ คันสุดท้ายของปีนะครับสำหรับเจ้าKUBOTA SR-J3 PRO นะครับหาอยู่รีบเลยนะฮะ 0957326364 นะครับ 0957326364 นะครับก็ฟังไม่ทันนะฮะ นิ้วตั้งตรงสวยมากนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะฮะ